สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้ มีข่าวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ข่าวแรกเลย Clubhouse นะครับ เขาบอกว่าจะปรับปรุงเรื่อง Security นะครับ หลังจากมี Research นะครับ พบว่า จีนมีการแอบเก็บข้อมูลนะครับ เป็น concern อันนี้จริงหรือไม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่านะครับ มีการตรวจพบนะครับว่า จีนนะครับ มีการ เรียกว่าเก็บข้อมูลนะครับ ในการใช้งาน เรื่องของตัว Clubhouse นะครับ ซึ่งเป็นแอปตัวล่าสุดที่เรียกว่ากำลังโด่งดังและกำลังเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Clubhouse เนี่ยครับมีการเก็บข้อมูลของ เบอร์นะ ก็คือเราใช้เบอร์ในการ register แล้วก็คือส่ง OTP เข้ามานะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่ username นะ แต่อันนี้สามารถระบุตัวตนได้ เพราะว่าได้เบอร์ของเราไปนะครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ จีนนะครับ มีข่าวว่าเหมือนจีนแอบ spy ก็คือ มีการแบบ track เรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ย แล้วก็มีข่าวลือว่ามีการเก็บพวกเสียงเอาไว้ซะด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนและทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า research ก็บอกว่าเจอว่ามันมีเหมือนกับ บางอย่างเนี่ยที่มีเขาเรียกว่า มีการเก็บข้อมูลไปที่จีนได้ ก็ยังไม่รู้ว่าทางเทคนิคนะครับ มัน เก็บไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าก็คือเป็น research เขาไปเจอมาคราวนี้ คือมัน ก็จะมีเรื่องของความกังวลนะครับทำให้อันนี้เดี๋ยวทาง Clubhouse นะครับ น่าจะมีการอัปเดตเรื่องของ Security นะครับ อัปเดตตัว แอปเวอร์ชันนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะจริงๆตอนนี้ ผู้ใช้งานก็มีจำนวนมากขึ้นรวมถึงในประเทศไทยเองนะครับ แน่นอนว่า ช่วงนี้นะครับก็คงต้องรอติดตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งว่า ในรายละเอียดแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขา เหมือนกับทางจีนเองก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่มีการ track แต่อย่างใดก็เหมือนกับเป็นฟอร์มเดิมเนาะ เหมือนกับเรื่องเดิมๆที่เราเคยเห็นกันมาระหว่างเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ ทั้งข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของสหรัฐอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ ค่อนข้างที่จะ strict แล้วก็ ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ในประเทศไทยเองตอนนี้ก็กำลังสนุกกันใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าหากมันมีการเก็บข้อมูลพวกนี้ไปจริงเนี่ยของเราน่าจะโดนด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็ต้องดูครับ เพราะว่า ยังเป็นเรื่องใหม่และมีการ เรียกว่าข้อมูลตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเนาะจะมีการ track ไปก็ไม่น่าจะแปลกนะครับที่จะแอปเนี่ยจะมีรอยรั่วที่จะให้บรรดาแฮกเกอร์หรือ อื่นๆนะครับสามารถแทรกแซงได้นั่นเองนะครับก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันโอเค ถัดไปนะครับ Apple นะครับ AirTag ก็จะมา เร็วๆนี้นะครับภายในเดือนมีนาคม ที่ถึงนี้เองนะครับเพราะว่าตัว AirTag ก็คือเหมือนกับเป็นการ track ตัว item เนาะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถ track ที่อยู่ได้นะครับว่าอุปกรณ์ที่ติด AirTag เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับก็เรียกว่าคล้ายๆกับ Samsung ที่เพิ่งออกตัว Smart Tag ออกมานะครับผม ซึ่ง Apple เองเนี่ยก็คาดว่าจะออกมาภายในเดือน มีนาคมนั่นเองนะครับก็ อันนี้การใช้งานคิดว่าน่าจะ ไม่แตกต่างกันมากแต่ต้องรอดูว่าทาง Apple เนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรที่สามารถใช้งานร่วมกับตัว iPhone หรือตัว Apple Device ได้บ้างนะครับเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องของ Seamless เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มี Advanced Feature ต่างๆก็รายละเอียดยังในข่าวเนี่ยยังไม่ได้มีบอกรายละเอียดเนาะแต่ก็ติดตามกันครับคาดว่าน่าจะมาเหมือนกันแต่ต้องดูราคาอีกทีว่างานนี้ Apple จะกำหนดราคามาเท่าไหร่นะครับ ถัดไปครับ งานนี้มาที่Facebook กันนิดนึงละกันนะครับ Facebook เนี่ยคาดว่างานนี้จะ เรียกว่าเป็นคู่แข่งกับ Apple นะครับหลังจากที่มีเรื่องของ policy งานนี้คาดว่า Apple โทษทีครับ Facebook เนี่ยจะ มีการ ปล่อยตัว นาฬิกาครับ Smart Watch ที่เหมือนกับตัว Apple Watch นะครับแต่ว่า Base OS เนี่ย บน Android นั่นเองนะครับน่าจะเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ Facebook น่าจะวางแผนมาแล้วละครับว่า มันมีตลาดนะครับแล้วก็ จะออกมาแข่งกับ Smart Watch ต่างๆในตลาดที่มีในปัจจุบันครับซึ่งเขาให้คอนเซ็ปต์ว่านะครับ Smart Watch ตัวนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของ สุขภาพและข้อความนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ ต่างๆและเรื่องของreport นะครับที่สามารถแจ้งเตือนได้เพราะตอนนี้จริงๆ Facebook ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปเสียแล้วนะครับก็คาดว่าตัว Smart Watch รุ่นนี้นะครับจะ มีขายนะครับหรือมีเปิดให้ใช้งานหรือมีขายจริงๆแล้วเนี่ยในปี 2022 ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับก็ต้องดูว่าฟีเจอร์ เขาคาดว่าจะขายวัน 2022 นะครับแต่ว่า เขาจะมี generation ที่ 2 ในปีถัดไปนะครับ 2023 ก็คงต้องรอดูว่า ราคาเท่าไหร่นะครับก็คาดว่านะครับเขาจะขายที่200เหรียญครับถ้าคูณ30ไปก็ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ 6,000 บาท น่าจะราวๆนี้ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับซึ่งก็แน่นอนว่า OS เป็น Android เนี่ยจริงๆแล้ว ก็ต้องมารอติดตามนะว่าจะขายในราคานี้จริงหรือเปล่าเนาะราคานี้ก็น่าสนใจนะแต่หลังๆตัวSmart Watch ต่างๆถ้าไม่ใช่ตัว Apple Watch นะครับก็ราคาก็อยู่ราวๆนี้แหละ ถัดไปครับผม ไปดูเรื่องของ Google นะครับ Google Chromecast นะครับ และ Google TV เนี่ย งานนี้ก็ยังไม่มีเรื่องของ Multi User นะครับ ปกติแล้วเหมือนกับบนตัว Android Phone เนี่ยสามารถที่จะ add Multi User ได้นะหรือหลายๆ Account ได้ แต่ว่าบนตัวทีวีนะครับที่เป็น Chromecast หรือว่าเป็น Google TV ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของการอัปเดตตัว Kid Profile ขึ้นมานะเพื่อช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถควบคุมการใช้งานของบุตรหลานได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการใช้งานอยู่เยอะมากเลยนะครับ งานนี้ก็ใครที่มีการใช้งานอยู่เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้งานของเรานั่นเอง เพื่อช่วยให้เด็กๆเข้าถึงคอนเทนต์ที่เรียกว่ามีแต่ความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบน YouTube เนี่ยมีคอนเทนต์มากมายที่ เรียกว่าเป็นอันตรายกับเด็กๆนะ ก็ยังไม่ถึงวัยก็อาจจะยังไม่ควรเสพเรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำต่างๆ รวมถึง คอนเทนต์ในแง่ของความรุนแรงนะครับ ซึ่งในช่วงหลังเวลาเราอัปโหลดตัวคลิปขึ้นไปบน YouTube ก็จะเห็นว่ามีการให้เลือก ว่าคอนเทนต์เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆหรือไม่อย่างไรนะครับ งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงแต่ว่า Google เนี่ยในอนาคตนะครับก็ จะมีฟีเจอร์ในแง่ของแยกmulti user ได้นะครับ ให้แบบแยกชัดเจนไปเลยนะครับ แต่งานนี้ก็เบื้องต้นจะเป็นเรื่องของตัว Kid Profile ก็จะเข้ามาก่อน ข่าวถัดไปครับผม งานนี้ไปที่ Samsung กันบ้างนะครับ มาเรื่องของตัว device นะครับ Samsung F62 ครับ 62 ยืนยันแล้วว่าจะใช้กล้องนะครับกล้องหลัก 64 ล้านนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะในแต่ละรุ่นที่ออกมาก็จะมีแบบสเปคออกมาทีละ1 1อย่าง 2 อย่าง 3 อย่างก็แล้วแต่ว่าจะมีฟีเจอร์ต่างๆออกมาเมื่อไหร่ แต่คราวนี้เป็นคิวของตัว Samsung F62 ครับ เมื่อวานก่อนก็จะเป็นตัว A Series ครับงานนี้เป็น Series F กันบ้างนะครับผม F62 เนี่ยก็คือ อันนี้คือเป็นในอินเดียนะครับ ในอินเดียเนี่ยคาดว่าจะลงตลาดในอินเดียเนี่ยวันที่ 15เนี่ยวันนี้พอดีที่เป็น Official Launch นะครับ ก็คอนเฟิร์มข้อมูลมาแล้วก่อน จริงๆข่าวนี้มาก่อนนิดนึง ก็จะเป็นข่าวที่ก่อนเปิดตัวนะครับ 64 ล้าน เมกะพิกเซลนะครับ ก็จะเป็น ตัวกล้องที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับผม พูดถึงตัว กล้องบน Smartphone ปัจจุบันก็เรียกว่า 48 ล้านนี่เป็น basic 64 ล้านก็อาจจะ up ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ กว้าง 6.7 นิ้ว แล้วแน่นอนว่าตอนนี้เป็นตัวนี้เป็น Super AMOLED ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอแบบInfinity O Display นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นรูเจาะอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะ ก็ ของ Samsung เนี่ยเขาก็จะมีแบบ หน้าจอแบบหลากหลายนะครับ ที่เป็น รูเจาะด้านหน้า หรือว่าจะเป็นรอยเว้าอะไรแต่หลังๆแล้วเว้าๆเนี่ยก็อาจจะหายไปแล้วที่เป็น notch นะครับ ก็ต้อง ดูว่างานนี้จะเข้าไทยหรือเปล่า แต่ก็คิดว่านะครับ ก็อาจจะเข้าก็ได้นะ Series S นี่ก็มีเหมือนกันก็ต้องดูว่ายังไงอ๋ออันนี้จุดเด่นนิดนึงก็คือของรุ่นนี้ครับ แบตเตอรี่ใหญ่ถึง 7,000 เลยนะอันนี้แบบว่าแบบสุดๆเลยครับ ต้อง มันน่าใช้งานเพราะว่าจริงๆแล้วแบตเตอรี่ใหญ่มันก็เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพวก fast charge ก็ได้นะปัจจุบันพวก เทคโนโลยีของ Samsung เรื่องการชาร์จนี่อาจจะตามคู่แข่งอยู่ ซึ่งให้แบตมาเยอะขนาดนี้ผมว่ามันใช้งานได้ทั้งวันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Exynos ก็คือเป็นซีรีส์98เป็นรุ่น 9825 นะเข้าไทยก็น่าจะเป็นรุ่น เรียกว่า CPU ตัวนี้แหละที่จะมาก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะเท่าไหร่ คาดว่าน่าจะราคาก็น่าจะยืนมือ หมื่นปลายๆหรือหมื่นกลางๆนะครับ ก็ต้องดูแล้วแต่รุ่นว่าแรมให้มาเท่าไหร่รอมเท่าไหร่นะครับแรมคาดว่าเขาให้มา6กิกนะครับรอม128 นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีรุ่นที่ลดทอนเป็นแรม6รอม เพิ่มขึ้นแรม6แล้วก็รอม256 หรือเปล่านะ ต้องรอดูกันอีกที ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับ LG งานนี้ก็โชว์ Technology นะครับ Smartphone ที่หน้าจอยืดได้หดได้ อันนี้ก็มาเหมือนกันแหมข่าว LG นี่ก็เรียกว่าแต่ว่าไม่ธรรมดานะ งานนี้ยืดได้หดได้ไม่ เป็นแบบเหมือนกับรุ่นต่างๆ หรือแบรนด์อื่นๆ แต่ว่าที่แตกต่างคือเขามีหน้าจอ อีกหน้าจอหนึ่งด้านหลังด้วยนะ ไม่ใช่แค่หน้าจอยืดได้หดได้อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่ามี secondary หน้าจอหรือหน้าจอที่2เนี่ยอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็ เรียกว่า LG เนี่ยเป็นข่าวหนึ่งนะเมื่อต้นปีที่แบบว่าธุรกิจ Smartphone เนี่ยก็ขาดทุนมา เรียกว่ามาโดยตลอดกันแล้วกัน ก็ล่าสุดก็ยังขาดทุนจนอาจจะตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะหยุดตัว business นี้ไปนะครับ จนมีขนาดว่าอาจจะมีข่าวลือว่า ขายตัว business นี้ให้กับตัว ประเทศอื่นๆ อย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็มีคนสนใจอยู่แต่ดีลนี้ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่เนาะยังอาจจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างแน่ชัดนะครับ แต่ในระหว่างนี้นะครับ LG เนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการ เรียกว่าเตรียมของใหม่อยู่นะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นตัวจริงมันมีภาพออกมาแล้วนะครับ ว่ามันเป็น ตัว rollable นะครับที่เป็นยืดได้หดได้เนี่ยซึ่งในงาน CES ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็น โชว์นวัตกรรมนี้มานะครับ งานนี้ก็ ที่เว็บไซต์นะครับที่Twitter เว็บไซต์ที่ Let's Go Digital นะครับเขาก็ มีภาพออกมานะ render ออกมาว่าหน้าจอที่แบบยืดได้หดได้เป็นยังไงบ้าง ดีไซน์เครื่องเป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ดูสวยงามดีนะครับ ต้องบอกว่า LG เนี่ยก็เป็นเจ้านวัตกรรมอีกรายหนึ่งแต่ทว่าอาจจะไม่ได้โดน ตลาด โดยส่วนใหญ่ทำให้ก็ขาดทุนนะครับงานนี้ก็ต้องรอดูอีกว่ามาแล้วจะยังไงหรือจะมาหรือไม่จะอย่างไรต่อไปนะครับในแง่ของดีไซน์ก็เรียกว่าสวยงามอยู่นะ ข่าวสุดท้ายนะครับมาเจอเรื่องของตัว Mercedes-Benz กันบ้างเป็นของรถยนต์แล้วกันงานนี้เขาเรียกรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยเรียกกลับ กว่า1ล้านคันเลยนะครับที่ขายไปตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2021 เกิดอะไรขึ้นเรียกว่าเป็นดีลใหญ่เหมือนกันนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่ มีการเรียกรถยนต์ที่ขายออกไปแล้วนะครับในช่วงปี 2016 ถึง 2021 ถึงก็คือปีนี้เลยนะช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรียก กลับมาถึง 1 ล้านคันเลยนะครับมากกว่า 1 ล้านคันนะครับ เขาแจ้งว่านะครับที่อเมริกาเนี่ย มีเรียกกลับมานะครับ 1.29 ล้านคันนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่เรื่องของ part แต่อย่างใดแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ไม่แน่ใจว่ามีการปล่อยจริงๆน่าจะอัปเดตได้นะแต่ถ้าถึงขนาดเรียกกลับแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยจริงๆนะครับทำให้งานนี้ ใครที่ขับ Benz อยู่นะครับก็ต้องลองเช็คดูนะครับเขาบอกว่าใน list เนี่ยมีตั้งแต่ CLA class นะครับ GLA class GLE class ครับ GLS SLC A class ครับ GT C E S CLS SL B GLB นะครับ GLC และ G class นะครับงานนี้โอ้โหผมก็ไม่รู้นะไม่ได้เป็นคนเล่นรถ Benz ด้วยก็ไม่แน่ใจว่ามีคลาสไหนอยู่ในไทยบ้างแต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะมีเนาะ S class อะไร E class ก็น่าจะมีเนาะแต่เรียกว่าน่าจะครอบคลุมแบบ ทุกคลาสเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจต้องเรียกว่างานนี้ก็คือเป็นล้านคันเลยนะครับที่เรียกกลับไปเขาบอกว่า เขาน่าจะมี OTA อัปเดตนะครับซึ่งคาดว่า หลังจาก recall เนี่ยน่าจะ launch ตัว OTA ได้เนี่ย ในช่วงเดือน ในวันที่ 6 เมษายนเลยนะครับงานนี้ก็ต้องรอดูว่า นโยบายในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เขาบอกว่ามีผลกับการโมดูลบางโมดูลในการสื่อสารบางโมดูลนะครับเช่นตัว power supply นะครับกับอุปกรณ์อื่นอะไรเงี้ยซึ่ง มันอาจจะทำให้เครื่องขัดข้องได้นะครับมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับในแง่ของการขับขี่แสดงว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของที่ serious เช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ราวๆนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่ใน วันถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ www.happytechblog.com นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ